เมสซี่จะเป็นยังไงถ้าชูถ้วยแชมป์โลกในเปแอสเช สวัสดีครับสาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับบอลเซโลน่าครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจหลังจากที่ผ่านฟุตบอลโลกไปหมาดๆเนี่ยแหละครับคือเรื่องราวที่น่าสนใจที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยก็คือเมสซี่จะเป็นยังไงต่อใน เปแอสเช ครับคือมันมีข่าวว่าเอลคาไรฟี่เนี่ยกำลังยับยั้งชั่งใจหรือกำลังตัดสินใจอยู่ครับว่าจะให้ริโอเนลเมสซี่เนี่ยเอาถ้วยฟุตบอลโลกเนี่ยมาโชว์ในสนามปาร์คเดอแปงจริงๆหรือเปล่าในสนามเหย้าของเขาเนี่ยจะเอามาโชว์ไหมชูโชว์เลยไหมคือแน่นอนครับว่ามันเป็นปัญหาตรงที่ว่าคู่ชิงนะครับคือริโอเนลเมสซี่จากอาร์เจนตินาเพิ่งชนะฝรั่งเศสซึ่งเป็นทีมชาติของเปแอสเชนั่นแหละครับก็คือแน่นอนครับแฟนบอลของเปแอสเชส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นแฟนบอลฝรั่งเศสถูกไหมครับคือถ้าเอาถ้วยบอลโลกมาชูต่อหน้าแฟนฝรั่งเศสอ่ะคุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นแน่นอนครับว่าผมรู้สึกว่าน่าจะมีเสียงโห่มากกว่าเสียงเฮเป็นแน่แท้ครับผมเลยรู้สึกว่ามันไม่ควรนะผมไม่รู้นะว่าตอนนี้เอลคาไรฟี่เนี่ยจะตัดสินใจยังไงนะครับแต่สำหรับมุมมองผมผมรู้สึกว่ามันไม่ควรหรอกเพราะว่านี่คือแผ่นดินฝรั่งเศสและก็นี่คือถิ่นของเขาเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นการเย้ยหยันกันนะครับถึงแม้ว่าลิโอเนลเมสซี่จะไม่ได้มีเจตนาอะไรใดๆก็ตามครับแต่ถ้าทำอะไรอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีอยู่แล้วล่ะครับและแน่นอนครับว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็มีถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลโห่ใส่ลิโอเนลเมสซี่ตอนที่ย้ายมาใหม่ๆหรืออาจจะเป็นตอนที่ช่วงฟุตบอลโลกคือเอาเสื้อลิโอเนลเมสซี่เนี่ยไปวางไว้เป็นพรมเช็ดเท้าครับนั่นแหละครับคือแน่นอนครับว่ามันมีแฟนบอลที่ไม่ได้ชอบลิโอเนลเมสซี่แบบจริงๆจังๆแหละครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนมากหรือส่วนน้อยครับแต่ถ้าเลือกที่จะเอาถ้วยฟุตบอลโลกเนี่ยไปชูในสนามปาร์คเดอแปงเนี่ยผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มน้อยหรือกลุ่มมากคือคนเกลียดอ่ะมันมีขึ้นมากๆแน่นอนครับอ่ะในส่วนตัวผมเลยมองว่ามันไม่ควรครับและอีกคำถามหนึ่งครับที่หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะเม้นหรือว่าถามมาในนู่นในนี่ผมเห็นนะครับตามเพจต่างๆครับก็คืออ้าวประธานเป้จะทำยังไงกับริโอเนลเมสซี่ที่เพิ่งต่อสัญญากับเปแอสเชขยายสัญญาออกไปจะบีบไหมหรือว่าจะกดดันอะไรต่างๆนานาไหมจะเหม็นขี้หน้าหรือเปล่าเพราะว่าเขาเพิ่งชวดแชมป์โดยที่ริโอเนลเมสซี่เนี่ยเป็นคนที่คว้าถ้วยใบนั้นไปครองมาครับคือเมสซี่เป็นเพื่อนร่วมทีมก็จริงครับแน่นอนครับว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับในสโมสรของเปแอสเชเพราะว่าเขาได้สิทธิที่มากกว่าคนอื่นเล็กน้อยแหละครับเล็กน้อยไหมนะเออแต่ก็อย่างไรก็ตามครับผมมองว่ายังไงเอ็มบัปเป้ก็เป็นมืออาชีพพอสมควรครับแน่นอนว่าเขาต้องยอมรับกับผลของกีฬาได้ครับถ้าคุณเป็นมืออาชีพคุณต้องรับผลกับเรื่องพวกนี้ได้อยู่แล้วถูกไหมครับคุณเป็นผู้ชนะตลอดไม่ได้นะครับในเกมกีฬาถูกไหมแม้ว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ นี่คือเพื่อนร่วมทีมของคุณครับ คือแน่นอนครับว่าโอเค เพื่อนร่วมชาติในฝรั่งเศสอาจจะมีในแคมป์ของเปแอสเชแต่ริโอเนลเมสซี่ก็คือเพื่อนร่วมทีมของคุณครับ อย่าลืมในจุดนี้นะ และเอ็มบัปเป้ก็ดูไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะครับ แม้ว่าจะดูมีอีโก้ดูอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าผมมองว่าเอ็มบัปเป้ก็คงไม่ไม่แบบเหม็นขี้หน้าจนแบบบีบเมสซี่เฮียนั่งสำรองนะ มึงชวดแชมป์กู คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับ นี่ก็เป็นคำตอบสำหรับความคิดผมแล้วกันเนาะคือเอาจริงๆอ่ะผมอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นหรอกครับ เพราะว่าแน่นอนครับว่ามันมีทั้งกระแสต่อต้านเนาะเมสซี่แล้วก็คนที่ชอบก็มีนะในแฟนบอลเปแอสเชที่ชอบริโอเนลเมสซี่แล้วก็ยินดีกับเขาอ่ะมันก็พอมีอยู่บ้าง แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่านั่นคือแผ่นดินฝรั่งเศสเขาต้องเชียร์ชาติของเขาอยู่แล้วเนาะเออแต่สุดท้ายครับมันไม่มีปัญหาอะไรมันดีที่สุดครับ แล้วก็ขออย่าให้มีเลยนะไอ้ประเภทแบบว่าโหใส่เฮียเพราะว่าเฮียได้แชมป์เหนือฝรั่งเศสอะไรเงี้ยหรือถ้าเอาจริงๆนะผมผมคิดในใจว่ามันก็แบบว่ามันอาจจะมีแหละ แต่มันคงไม่มากนะ ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นละกันเนาะนี่ก็คือบทความสั้นๆนะครับที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ Gracias.